สวัสดีครับเช้าวันเสาร์ วันนี้ บรรยากาศชิลๆที่ ในคลองของเราในบ่อน้ำของเรานะนี่ฮะ อยู่กลางคลองอยู่บนเรือพาย DIY ของน้าเล็ก วันนี้พายเรือ มาทำภารกิจ สอยมะม่วงนะต้นที่อยู่ข้างหลังนี่นี่ใต้ต้นมะม่วงนะ
พายเรือมาที่
เดี๋ยวจะมาเก็บมะม่วงมาสอยมะม่วงนะเนี่ยมีอุปกรณ์ที่ในใช้ในการสอยเนี่ย นะเนี่ยเป็นไม้แบบนี้ เนี่ย เดี๋ยวเราไปสอยมะม่วงกันไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า เดี๋ยวไปดูว่ามีมะม่วงกี่ลูก นี่ฮะ เจ้าเขียวเสวยลูกสวยๆมีอยู่สามลูก นะ เดี๋ยว มาสอยกันนะ โดยใช้ไม้สอยของเรานี่แหละ คงถ่ายตอนสอยไม่ได้เพราะว่า อยู่คนเดียวไม่มีตากล้อง <laughs> อยู่บนเรือด้วยนะเดี๋ยวกล้องร่วงน้ำ ทำภารกิจสำเร็จแล้ว นี่ฮะมะม่วงเขียวเสวยลูกใหญ่ๆ ลูกงามๆเลย นะ สุดยอดไหมได้สี่ลูกนะ เนี่ยอร่อยฮะต้นนี้อร่อยมาก คือถ้าเราไม่สอยตรงนี้มันอยู่ในน้ำ นะทุกปีก็จะกลายเป็นเหยื่อของกระรอกกินได้หน่อยก็ร่วงลงน้ำกลายเป็นเหยื่อของหอยอีกแต่วันนี้ขอกินมั่งนะ น้าเล็กมีอุปกรณ์ที่จะเก็บแล้วนะมี เรือพายที่จะไปเก็บโซนที่อยู่ในน้ำได้ นะ สุดยอด
ภารกิจของน้าเล็กวันนี้พายเรือมา สอยมะม่วงนะ ก็ลูกสวยๆเลยสี่ลูกนะ เดี๋ยวจะเอาไปแบ่งเทพมิตรกินด้วย นี่แหละมะม่วงเขียวเสวยริมคลอง อ่ะสำหรับคลิปนี้นะสั้นๆพามาสอยมะม่วงกันอ่ะก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ